เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ Car Dealership Simulator 2 กันเหมือนเดิมนะฮะใช่ก็คือตอนนี้เราอยู่ยังโชว์รูมใหม่ของเราเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามีรถสปอร์ต2คัน ที่เราต้องขายโอ้โห ลูกค้าคนแรกก็จัดไปเลยฮะ 1.2 ล้านเต็มๆแล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมติว่าผมขายคันนี้ได้เราก็สามารถไปซื้อ รถที่มันหรูขึ้นไปอีกนะครับในราคาประมาณ2.8 ล้านเพราะว่าตอนนี้คือผมไปดูที่โชว์รูมเลยฮะมันจะมีอยู่1คันนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องขายเนี่ยก่อน เพื่อเราจะได้ตังค์นะฮะไปทำทุนต่อเพื่อเราจะได้ไปซื้อบ้านใหม่สักทีนะครับไม่รู้ว่าผมจะซื้อบ้านก่อนหรือจะทำทุนต่อเพราะว่าการที่จะซื้อบ้านนี่คือมันใช้ตังค์แบบ3 ล้านนะเราต้องมีตังค์สักประมาณ5 ล้านอ่ะ <laughs> หรือไม่ก็อาจจะเก็บสักนิดนึงนะครับ กว่าจะได้ซื้อบ้านแต่จริงผมก็อยากได้ใน part นี้แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับโอเคแต่นี้ไปดูที่โชว์รูมก่อนรู้สึกว่าจะเจอที่ โชว์รูมใหญ่เลยหรือเปล่านะฮะ ใช่หรือเปล่าเฮ้ยแต่ผมมี2.9 ล้านนี่มันมีรถที่2.9 ล้านอยู่นี่อันนี้โอ้โห6 ล้าน อันนั้นไม่ใช่ชัวร์ครับ อันนี้ก็29ดินี่ครับ จัดเลยไหม แล้วเอ้ยอันนี้28ครับ คล้ายๆกับแรมโบที่มันเป็นตัวใหญ่ฮะ28ไอ้ตัวหนึ่งคือมัน6 ล้านใช่ไหม คล้ายๆกันนะครับนี่ ไอ้ตัวที่ว่า6 ล้านนี่ครับ แต่จะเป็นคนละรุ่นกันนะฮะในตัวอีกตัวหนึ่งแต่ก็ช่างเถอะ สรุปผมซื้อคันนี้ได้ก็ซื้อครับ แปลกกับหรือ 80,000 ฮะ รถ2 ล้านจะดูกันว่ากำไรมันเท่าไหร่ ก็ไอ้คันละล้านนี่คือกำไรแสนแสนปลายๆนะหักภาษีก็เหลือ120,000เอาละโอ้โหรถสปอร์ตหรูอีกหนึ่งคันนะครับเอาจริงก็คือผมก็อยากลองทุกคันนะแต่ให้ผมมีตังค์สักนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อย หาแบบซื้อทุกคันแล้วก็มาลองนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลองเลยหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ29ใช่ไหม น่าจะ3 ล้านได้ไหม32อ่ะ โอ้โหกำไร 300,000นะครับ เอาละสรุปราคาเราได้3.3 ล้านนะแล้วก็กำไร 400,000โอ้โห มันคุ้มค่าซะเหลือเกิน เอาละเปิดขายครับ มีใครจะซื้อในเร็ววันเลยหรือเปล่ารถมาใหม่นะฮะจากโชว์รูมเราแต่โชว์รูมอื่นนี่คือเข้ามาก่อนแล้ว เพิ่งมีตังค์มาซื้อมาขายนะฮะ โชว์รูมเรานี้ไม่ค่อยแบบจะมีรถ ติดโชว์รูมไว้หรือแบบตังค์ติดตัวไว้นะเพราะว่าเราไปหมุนก่อน โอ้โห ขอบคุณครับ หักภาษีไป 80,000 บอกเลยว่าตึงๆทั้งนั้นแล้วก็ยังเหลือรถอีกอยู่ครับ ไป หยิบมาเลยดีกว่า โชว์รูมใหญ่รู้สึกว่าจะเหลือไม่กี่คันไหมเดี๋ยวไปโชว์รูมเล็กก่อนนะรถหรู บอกเลยว่าเยอะฮะ2 ล้านนี่ผมเจอบ่อยนี่600,000มาบ่อยจริง <laughs> นี่29ครับมา295อันนี้คันเดิม เราจะซื้อแพงกว่านี้ไหมอันนี้ก็เหมือนเดิมแม้295อันนี้28เฮ้ยโอ้โหผมว่า รีบซื้อรีบขายดีกว่าตอนนี้โอ้5 โมงแล้วเดี๋ยวนะ เอาคันนี้แล้วกัน โอ้เสียดายว่ะ <laughs> อันนี้โชว์รูมจะปิดแล้วครับ ขายออกไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวมันมีรถเยอะที่ผมจะซื้อไปขายนะครับ เดี๋ยวกลับ อันนี้เพิ่มมาอีก50,000ไม่รู้ว่ามันจะได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะ คันเมื่อกี้400,000นะครับอันนี้ น่าจะได้450,000หรือไม่ก็500,000นะ ลองดูฮะลองดู เมื่อกี้มัน32เฮ้ย33ดิ นี่ขอ34ได้ไหม3,400,000ครับโอ้นี่40 ล้านเลย ไม่ได้ <laughs> น่าจะใกล้เคียงกันหรือเปล่าน่าจะประมาณ335นะฮะ ป้อนเพิ่มมา50,000อ่ะ ใช่ป่ะก็34เอ้าเมื่อกี้เดี๋ยว34ไม่ได้หรอ โอเค ราคาไม่ต่างกันนะครับกำไรก็ไม่ได้ต่างกัน ก็ขอแค่ขายได้ก็พอ ไม่อะไรมากมายแล้วก็เอ้า อันนี้ไฟอยู่ท้ายรถเหรอ ทำไมมีไฟผมยังไม่ได้สตาร์ทอะไรเลย โอเคช่างฮะ เป๊ะรถคนเดียวในโชว์รูมฮะ สนใจหยิบไปเลยไหมไม่ต้องต่อนะ คือตอนนี้โชว์รูมจะปิดละ โอ้โหพี่แกงต่ออยู่อะ ไปเลยพี่รถมือหนึ่งพี่ยังมาต่ออีก อันนี้คนนี้คุ้นเคยฟาดก่อนได้ไหมนี่ฟาดก่อนฟาดก่อน <laughs> เสื้อแขนยาวแบบนี้บอกเลยว่า ถ้าทางคล้ายๆกาดนะครับเขาจะเป็นพวกอันธพาลที่ถือ ไม้เบสบอลมาซื้อรถเรานั่นเองนะไม่ได้ซื้อธรรมดานะเขาลองรถก่อนแล้วก็ค่อยซื้อ แต่ เขาจะลองแบบไม่ซื้ออันนี้ไม่รู้จะพูดยังไง ขอบครับ ราคาที่จริงใจ โอเคตอนนี้ก็น่าจะไปนอนก่อนนะครับ อีกสักพักเราอาจจะได้นอนบ้านใหม่แล้ว คือตอนนี้ขอนอนบ้านเช่านี้ไปก่อน <laughs> ไม่ใช่บ้านเช่าหรอกก็คือบ้านจริงแหละนะครับ รู้สึกได้ว่าผมนอนไปประมาณ1 นาทีหรือเปล่า นอนเร็วตื่นเร็วแล้วก็รีบไปเลยฮะโชว์รูมใหญ่เลยนี่รู้สึกจะมีคันละ3 ล้านอยู่นะนี้เราก็มี3 ล้านพอดี นี้1 ล้านไหมล่ะฮะตอนนี้เราขอผ่านแล้วนี่3 ล้าน 2 เท่าที่ผมดูมีประมาณนี้นะ3 ล้าน 2แล้วก็6 ล้านแล้วก็7 ล้าน 5แล้วก็8 ล้าน 5แล้วก็สูงสุดก็คือ11 ล้านนะเป็นระดับแบบซุปเปอร์คาร์เลยอ่ะคันนี้ไม่ใช่ใช่อันนี้ นี่85 3 ล้าน ไม่คันนี้ นี่ครับ32หยิบโลดบอกเลยว่ากำไรแบบท่วมท้น อีกสักพักเราอาจจะมีบ้านนะเพราะว่าขายแป๊บๆกำไรมันได้เยอะเลยไงตอนนี้ รู้อย่างเดียวครับ ขายหมดโชว์รูมนั่นบอกเลยว่ายังไงก็ได้โอ้โห โคตรหรูฮะ นี่ ยิ่งมียิ่งหรูไปเรื่อยๆ เอาละเท่าไหร่เนาะ3 ล้าน 2ใช่ไหมกำไรน่าจะประมาณ600,000ก็บวกไปอีกเป็น3 600,000ก็28 29อ่ะ คือกำไรไม่ต่างกันนะกำไรก็450,000ไอ้เมื่อกี้ก็คือ400,000เฉยๆอ่ะ โอ้ได้ส่วนต่างมาแค่50,000โอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ถือว่าได้อ่ะโอ้ได้แบบรถหรูว่ะ รถสปอร์ต แบบหลังคาหายนะครับเอาจริงมันมีหลังคาข้างหลังนะ <laughs> ว่าไงพี่หยิบไปเลยหรือเปล่าครับ ว่าพี่น่าจะสนใจนะเพราะมันเป็นรถใหม่จากโชว์รูมเราครับ นั่นไงว่าแล้วสนใจแต่ไม่มีตังค์ซื้อนะฮะมีแต่มีไม่ถึงนะเขาต่อแต่ผมไม่อยากจะต่อเพิ่มเท่านั้นเอง นี่ยังไงเราก็เจอคนที่จริงใจครับ เอาละมี39แล้วตอนนี้ ไปกว้านซื้อมันให้หมดอาจจะ ใครเอาเสาไฟมาติดตรงนี้ไปเนี่ยไม่ได้ใช้สักทีเดี๋ยวโค่นทิ้งซะเลย โชว์รูมใหญ่ยังมีอยู่ใช่ไหมโอเคไปโชว์รูมเล็กก่อน เอาละมากว้านซื้ออีกครับ อันนี้จำได้ว่า2 ล้านอ่ะ29อันนี้3 ล้านไหม6 ล้านดิ <laughs> เฮ้ยคันนี้ อ๋อคันนี้น่าจะนี่2 ล้าน อ๋อมันมีสปอยเลอร์ข้างหลัง อ้าว คันนี้ก็มีนะแต่เป็นอันนี้ จะอยู่ต่ำอันนี้มันสูงนิดนึงนะครับก็ราคาเพิ่มขึ้นไปอีก1 ล้าน นี่6 ล้านเรายังไม่ถึงนะ6 ล้าน อันนี้ก็6 ล้าน ผมว่าเอานี้ก็ได้มั้ง29อ่ะ <laughs> กำไรไม่ต่างกัน นับจะลืมหิ้วไป เดี๋ยว คันละ600,000อยู่ไหน แป๊บนึงอันนั้นมันก็ได้กำไรเหมือนกันนะ นี่เจอแล้วครับ600,000เอาจริงผมก็อยากได้คันละล้านอีกหนึ่งคันนะแต่ประเด็นคือ ตังค์ไม่ถึงนะฮะ ขาดอีกหมื่นปลายๆ โอเคเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ทำกำไรทีนี้แล้วมันก็จะได้เองนะ เดี๋ยวไอพี่เสื้อแขนยาวสีดำนี้มาบ่อยจังวะ นี่ ไม่ทันได้ฟาดหรอกผมฟาดก่อนรู้จักนะว่าพี่มาบ่อย <laughs> ยิ่งเจอรถหรูนี่แบบ คู่แข่งเรามันเยอะฮะก็อย่างว่า ถึงจะบอกว่าคู่แข่งเยอะแต่โชว์รูมเรามันขายแพงนี่ ทำไม เขายังอิจฉาเราอยู่หรือว่า เราสามารถซื้อรถในราคาที่ถูกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะแต่โชว์รูมเราขายรถดีฮะใครมาซื้อก็แล้วไปแต่ใครซื้อก็ดี แต่ส่วนมากไม่ค่อยจะมีใครซื้อ <laughs> ราคาแพงนะฮะ โอเคขอบคุณครับไปฮะเราได้มาแล้วอีก4.3 ล้านก็ไปดูอีก โชว์รูมใหญ่เลยแล้วกัน คือตอนนี้ถ้าสมมุติว่าอยากได้รถใหม่ไปขายอีกก็คือเราต้องเก็บให้ได้6 ล้านนะเพื่อซื้อรถใหม่ ว่ารถที่มันแพงขึ้นมาอีกตอนนี้คือราคา6 ล้าน ที่เราสามารถเอื้อมถึงนะฮะ แล้วก็เยอะขึ้นมาอีกก็นี่นะครับ8ลง8 ล้านอันนี้2 28นี่ก็พอซื้อไปขายได้นะฮะ28 28ตึงๆหน้าที่นี้เดี๋ยวนะ คือผมจำได้ว่าเอ้ยเอา2 คันดิ เดี๋ยวเราไปดูโชว์รูมก่อนรู้สึกว่ามันจะมีอยู่29อยู่1 คันหรือเปล่า หรือแม่งก็เยอะอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิด แวะต้องแวะทุกที่ครับ นี่ไงฮะ29มีอยู่ ใครบอกว่าไม่มีฮะ ไม่มีใครบอกอันนี้ผมคิดไปเอง <laughs> เอาล่ะก็ ซื้อได้ก็ซื้อครับมาไปขาย หากำไรเศษๆแล้วก็ คันละ1 ล้านนี่ โกยปีครับ อีก300,000ถ้าเราอยากลงทุนจริงก็ไปซื้ออีกโชว์รูมหนึ่งนะครับเป็นรถธรรมดาไปขายนะครับ โอเค แค่นี้แหละนะไม่ต้องเยอะ2 คันก็ขายเกือบจะไม่หมดแล้ว ตรงนี้รู้สึกว่ามีรถให้เลือกซื้อเยอะนะครับมัน ทำให้ผมไม่สามารถขายรถ ออกได้ในวันต่อวัน <laughs> บางทีก็เสียดายรถที่รออยู่ในโชว์รูมนะที่ผมต้อง ไปซื้อเพื่อมาขายแต่ ช่วงเวลามันหมดไปแล้วประเด็นคือ ผมไม่มีตังค์ซื้อในส่วนนั้นด้วยนะครับก็ เลยต้องปล่อยผ่านไป นี่กำไรมาอีกแล้วครับ มา ถ้าขายชุดนี้เสร็จน่าจะถึง6 ล้านหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็1 ล้านอันนี้ก็3 ล้านนะครับน่าจะไม่ถึง6 ล้าน <laughs> น่าจะต้องไปต่อทุนอีกนิดนึงนะครับก็คือน่าจะหาพวก2 ล้านมาขายกับ3 ล้านนะครับแบบปนเปื้อกันไป ออกยากจริงว่ารถคันนี้ เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว มาบ่อยมาบ่อยช่วงนี้ <laughs> part นี้รู้สึกว่าเจอบ่อยจริงนะฮะ พี่ใส่เสื้อแขนยาวคุมกาดเนี่ย โอ้รถผมปลิวไปเท่าไหร่นะ 90% นะครับปลิวไป 10% นะ โอ้โหเคาะไป3ทีดีนะกระจกไม่แตกนะฮะ แค่เป็นรอยขีดข่วน เฉยๆนะครับ โอ้ราคายังตึงอยู่เลย อ่ะออกสักทีครับโอ้โห 1,250,000 แล้วก็เหลืออีก1คันครับ ในราคา 3,200,000 เอาจริงผมไปซื้อรถมาเพิ่มได้แต่รอตังค์ให้ครบกำหนดก่อนแล้วก็ไปซื้อตุ้มเดียวครับวางขายทีเดียวจบ เอาละพี่ฝากซื้อหน่อย <laughs> ผมจะได้ไปหารถใหม่สักที เอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเรามี3 4โอ้ยังไม่ถึง6ว่ะ ได้อยู่5ปลายๆนะฮะ โอเคขอบคุณครับ แถมเฮ้ย6เอา6 ล้านพอดีเอาว่ะไปดูครับเผื่อมีรถที่ต้องการ มา6 ล้านเราต้องได้แหละนะเพราะว่าเรามี เศษไปอยู่ 50,000 นะครับ มี32ไม่เอา6 ล้านผมจำได้ว่ามันเป็นนี่ครับ รถซุปเปอร์คาร์เลยหรือเปล่า6 ล้านนี่ครับเราสามารถซื้อได้ แล้วก็ผมขอบอกตรงนี้กันเลยนะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่นะไม่รู้ว่า รถคันไหนเป็นซุปเปอร์คาร์รถคันไหนเป็นสปอร์ตหรือรถหรูอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมดูๆนะครับมันที่เห็นผ่านตา ก็แบบเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลแบบที่เคยเห็นผ่านอะไรประมาณนี้นะถ้าจะรู้ก็อันนี้น่าจะเป็นพวกซุปเปอร์คาร์รถหรูก็น่าจะเป็นพวก แบบนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาว มา6 ล้านไม่หยิบก็ไม่ได้ครับ อยากลองเหมือนกันนะ รถหรู เอาละแล้วโชว์รูมเราก็มีซุปเปอร์คาร์มาประดับฮะ แต่ประดับได้แป๊บเดียวเพราะว่าเราจะต้องขายออก เอาจริงผมก็อยากไปลองนะ โอ้โห เอาไว้จอดที่บ้านสักคัน พูดถึงเรื่องบ้านนะ <laughs> คือตอนนี้เรามีตังค์พอที่จะซื้อนะแต่เดี๋ยวขอคิดนิดนึงครับขอ ปล่อยรถอีกสักคัน2คันก่อน ไม่รู้ว่าคันนี้มันจะออกกำไรเท่าไหร่6 ล้านนะฮะขอกำไรสัก1 ล้านก็พอนะ7 ล้านได้ไหมเฮ้ยได้โอ้กิโอ้ไม่ได้ว่ะ <laughs> กำไรผมว่าน่าจะประมาณ 600,000หรือเปล่า กำไรเกือบล้านอ่ะ900,000นะครับ กำไรเกือบล้านโอ้โห ปั๊มสักที2ทีนี่ ได้ซื้อรถราคา8 ล้านเลยนะฮะ เอาละพี่รถใหม่มาแล้วฮะคือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับแต่มีคันเดียวนะ สนใจหรือเปล่าหยิบไปเลยพี่ รถใหม่ย่อมจะออกไปนะฮะ โอเคขอบคุณครับ ได้มา6 ล้านแล้วก็ไปหาจัดอีก <laughs> มาหลอกขายฮะว่ามีคันเดียว ใช่ครับเพราะว่าเราซื้อได้คันเดียวไง โชว์รูมใหญ่ไม่น่าจะมีหรือเปล่าโอเคโชว์รูมเล็กก่อน เฮ้ยมีครับมี6 ล้าน เฮ้ย2 คันด้วย โอเคเอ้ยนี่ครับ11 ล้าน ไม่รู้ว่าเราจะเอื้อมถึงหรือเปล่าแต่โอเค ขอ6 ล้านไปทำกำไรก่อน ขอบคุณครับ มีเศษอีก600,000มีโอเค ไม่มีรถ600,000เดี๋ยวอยู่ครับก็ขายแค่นี้ก่อน ออกดีจริงฮะ ลูกค้าคนแรกก็จัดไปอีกแล้ว ได้มีอีกก็ต่ออีกเหมือนเดิมโชว์รูมเดิมครับ เอาละไม่รู้ว่าวันนี้โชว์รูมเป็นอะไรนะครับมีรถราคาแค่1 ล้านถึง2 ล้าน3 ล้านอะไรประมาณนี้แต่ไอ้รถคันนี้5 ล้านหลุดมาจากไหนไม่รู้นะครับก็คือผมเพิ่งเจอนะครับรถราคา5 ล้าน ที่ผมซื้อก็6 ล้านนะครับ ใช่ที่ผมซื้อนะ แล้วก็มันจะมี6 ล้านแล้วก็ถ้าสมมติว่าผมขายรถพวกนี้หมดแล้วเราก็จะไปดูบ้านกันนะฮะใช่แต่ตอนนี้ผมขอขายก่อน อันนี้1 ล้านใช่ไหมอุ้ย รถเยอะจังวะ1 ล้านโอเค อันนี้12500นะฮะ ล้านสองแล้วก็อันนี้5 ล้าน5 ล้าน5 ล้านน่าจะขายได้ประมาณ57ไหม700,000อะกำไร เฮ้ยเอาได้จริงวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวพี่แกดูอย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่ง เอ้าพอดี โอเคผมจำได้ว่าเห็นคนเดินเข้ามา ต้องโอเคต้องมาตั้งราคานี้ไหม700,000มันยังไม่พอขอ800,000นะกำไร ไม่ได้นะโอเค750,000ได้ครับกันเองเอาละพี่ว่าไง รีบซื้อให้ผมหน่อยผมอยากได้บ้านใหม่ละเอ้ยได้มาอีกเลยฮะ เฮ้ย อันนี้เราขาย5 ล้านนะอุ้ย9 ล้านครับ ไม่ใช่สิ10 ล้านไม่รู้หักภาษีเท่าไหร่แป๊บนึง หักภาษีมันมีบอกในคอมอยู่ หักภาษีเท่าไหร่ครับโอ้โหหักไป150,000ก็เหลือ600,000 โอเคไม่เป็นไรครับกำไร600,000ก็ ถือว่าบวกกันไปก็อาจจะถึง10 ล้านนะ ว่าไงพี่ ผมจะได้ไปซื้อบ้านไหมวันเนี้ย <laughs> อย่าให้มันมืดมันค่ำนะฮะผมอยากไปซื้อบ้านสักหนึ่งหลัง ไม่ใช่บ้านสิเขาเรียกว่าเป็น เรือนะครับเรือยอชต์แล้วก็มีบ้านเนี่ยเป็นที่นอน เอาละแล้วเราก็เจอผู้โชคดีครับ โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยได้มา10 ล้านนะครับก็มี400,000เอาละถ้าไม่ซื้อบ้านมันก็ชักจะยังไงยังไงอยู่นะครับ แล้วก็ซึ่งตอนนี้คือ เอาจริงไอ้บ้านไอ้อันนี้ไม่ใช่บ้านนี่ไม่ใช่บ้าน นี่มันโชว์รูม บ้านอ่ะนี่ครับ มันจะมีบ้านหรูกับไอ้ตัวเรือยอชต์อ่ะเอาจริงเรือยอชต์มันดีไหมเอาจริงคือส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่มันหรูไง แล้วประเด็นคือบ้าน800,000เนี่ยมันก็ดีนะคือมีบ้านมีสระน้ำมีโรงจอดรถด้วยครับ ก็เดี๋ยวไปเดินชมอีกนิดนึง คือจะบอกว่าบ้านหรูมันก็ไม่ได้อยู่สบายมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ไอ้บ้านตรงนี้มันอยู่ใกล้โชว์รูมหรอไหม เฮ้ยอยู่ใกล้ด้วยครับ บ้านนี้อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับแถวโชว์รูมใหญ่ด้วยนะครับ ใกล้ๆกันโอ้แต่ผมสนใจบ้านหลังนี้ว่ะ เอาจริงผมไม่ค่อยชอบเรือมา ถ้าสมมติว่า เราเปลี่ยนใจเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเรือแล้วกันเพราะผมไม่ค่อยออกทะเลนะครับ ผมกลัวน้ำว่ะ เอาละ ซื้อเมื่อรวดครับโอ้โห อ่ะงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเดินชมนะเพราะว่าเราต้องมีรถไว้ประดับบ้านดิ คือจะบอกว่าเป็นเจ้าของโชว์รูมมีเงินเป็น10 ล้านแต่ไม่มีรถขี่เนี่ยนะคือแบบ นี่ นั่งรถบัสเพื่อไปโชว์รูมตัวเองนะครับ <laughs> โคตรประหยัดอ่ะ งั้นขอรถสักคันเป็น รถมือสองไหม <laughs> ไม่ต้องรถหรูก็ได้มั้งก็แบบ คือเอาแค่พอขี่ไปก่อนนะครับ พอขี่เดี๋ยวนะถ้าพอขี่มันในโชว์รูมใหญ่มันก็มีครับนี่ คือช่วงนี้เราจะเพิ่งใช้แบบตังค์แบบฟุ่มเฟือยเพราะว่าเราจะต้องไปต่อนะฮะ คันละ 90,000 ก็พอมั้งขอได้แบบสวยๆนะครับ เขาแบบพอขี่เฮ้ย นี่ฮะ BMR 150,000 โอ้โหแค่นี้ก็พอนะครับอ่ะ 100,000 ไป แล้วก็อันนี้คือผมจะไม่ขับไปแล้วกันเพราะว่ามัน อยู่ไกลจาก เฮ้ย ไกลไหมไอ้สีฟ้านี่บ้านเราใช่ไหม ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมซื้อบ้านแล้วใช่ไหมแป๊บนึง แมปมันขยายไม่ได้เดี๋ยว ที่บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมแบกกลับโชว์รูมก็ได้ เดี๋ยวเราไปขี่รถบัสไปลงโชว์รูม แล้วก็ขับจากโชว์รูมไปบ้าน ง่ายดีฮะ ไม่ใช่อะไรผมกลัวไปชนอะไร <laughs> ขี้เกียจไปซ่อมนะกลัวสีมันถลอกกลับโชว์รูม ไม่ใช่สิ กลับโชว์รูมโอเค นี่รถใหม่เดี๋ยวเอาไปแต่งก่อนไหมแต่งแล้วก็ค่อยเข้าบ้าน เฮ้ยเดี๋ยว บ้านคือซื้อแล้วซื้อเลยนะครับไม่มีการย้าย ตรงนั้นคือผมกลับไปนอนได้ใช่ไหมไอ้บ้านหนึ่งหลังรู้สึกจะเห็นอยู่เป็นสีฟ้าๆเอาละขี่รถหรูกลับบ้านกันดีกว่าบ้านผมอยู่ตรงไหน จะได้มันมาร์กไม่ได้นะแป๊บนึง <laughs> เปิดแมป โอเคเลี้ยวขวาลงไปตรงไปเลยครับแล้วก็จะไปเจอโชว์รูมใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ตรงไปแล้วฮะ ไอ้ตรงไปใช่ไหม ใจเย็นพี่รถตกเพิ่งซื้อมาเอ้ยถลอกไปแล้ว รถใหม่เราจะขับเข้าบ้านกันนี่เจอแล้ว ตามทางไปอู้ ไม่เป็นไรฮะเราไม่ได้ไปขาย <laughs> ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวค่อยไปซ่อมใหม่ก็ได้นะ ขอแค่ มันไม่พังก็พอ แล้วก็นะครับรู้สึกว่า รถเราจะขี่บ่อยไม่ได้รู้สึกว่าน้ำมันผมจะยังเติมไม่ได้นะก็รอบนั้นผมไปเติมแล้วไม่รู้ว่าเติมยังไง ถ้าไปเติมอีกรอบเราคงต้องเอารถไปขายแล้วก็ซื้อรถใหม่นะเพื่อให้น้ำมันมันเต็ม โคตรจะรวยอ่ะคือแบบน้ำมันหมดก็ขายรถทิ้งแล้วก็ไปซื้อรถใหม่นะครับ รวยไม่รวยไม่รู้แต่ตอนนี้ผมมี9 ล้านอ่ะเฮ้ย จอดได้ใช่ไหมเฮ้ย เอาว่ะอะ ชนไปซะละ เอาละโอ้โหปิดได้ไหมปิดได้ไหม ไม่ได้ครับ เอาข้างหน้าเข้ามันเอ้ยไม่ข้างหลังเข้ามันยังไงก็ไม่รู้ว่ะไม่ใช่เอาหน้าเข้าแป๊บนึงต้องเอาหลังเข้าดิ ขอถอยแล้วแป๊บนึงนะฮะ คือผมไม่ค่อยได้ขับรถ <laughs> ส่วนมากขี่รถบัสเพื่อไปโชว์รูมเท่านั้นนะ รถนานๆทีจะได้ขับอาจจะไม่ได้คล่องอะไรขนาด ผมว่าเปอร์เซ็นต์การ ซ่อมรถนี่น่าจะแพง ขอถอยเข้าก่อนนะครับมีถอยแบบ เนียนๆหน่อยโอเค โบ๊ะให้วู้ ดับรถเอาละครับเรียบร้อยรถใหม่บ้านใหม่ เดี๋ยวผมไปสำรวจบ้านก่อนตอนนี้น่าจะเข้าได้แล้วนะครับ ซื้อแล้วเข้าไม่ได้นี่มันจะชักยังไงยังไงอยู่ ว้าว โอ้โหยังชอบมีห้องครัวด้วยครับทีวี ห้องรับแขกรู้สึกว่า มันจะเล็กเกินไปนะแต่ก็ก็พอได้นะ บ้านราคานี้นะครับ ถ้าอยากให้ดีก็นู่นฮะ เรือยอช แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะฮะเราอาจจะได้ไปซื้อ โอเคหรูจัดโอ้โหที่นอน ว้าว เอาแล้วมีคอมตรงนี้ด้วย นั่งเล่นไม่ได้ด้วยดิ นั่งได้ปะเฮ้ยนั่งได้นะแต่ เล่นไม่ได้อะ อุ้ยบ้านยังหรูครับหรูยังรา โอ้ ใช่เลยครับเป็นบ้านในฝัน ที่ได้แต่ฝันนะ เอาละแล้วเราก็ได้ซื้อบ้านที่เราว่าจะซื้อนะครับแต่จริงๆผมไม่ได้ว่าจะซื้อตัวนี้หรอกก็คือผมจะซื้อเรือยอชต์แต่ ดูไปดูมาผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าในอนาคตถ้าตังค์มันเหลือหรือเรามีต้นทุนเยอะเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อแล้วก็เอารถไปยัดไว้ในนั้นนะฮะคือแบบ ซื้อเผื่อไว้เล่นเผื่อแบบเดินผ่านหรือขี่รถผ่านแล้วก็ไป แวะพักผ่อนหรือออกเรือออกทะเลไปอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว part นี้ผมอาจจะต้องขอลาไปตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตามไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ